บ้านขนมปังขิง ดินแดนแห่งความสุข สถานที่พักผ่อนสำหรับผู้รักนายจ๋าหมาแมวโดยเฉพาะ เพราะเป็นรีสอร์ทที่เปิดให้คุณพานายจ๋ามาเที่ยวพักผ่อนนอนหลับด้วยกันได้ ที่นี่มีห้องพักให้คุณเลือกหลากหลายสไตล์ ตั้งแต่ห้องแบบพูลวิลล่า หรือบ้านพักหลังใหญ่สองชั้นสไตล์ครอบครัวก็หายห่วง แถมยังมีสระว่ายน้ำส่วนกลางที่ให้นายจ๋ากับคุณ ลงไปเล่นน้ำด้วยกันได้อีกด้วยนะ บริการครบครันทั้งคาเฟ่และ grooming สำหรับนายจ๋าอีกต่างหาก
เข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
ไปเลยค่ะ
ไปแล้วหมดแล้ว
ไปลูกไป
เร็ว
โอ้มาลูกมาไป
อ๋อ
สวัสดีครับ
อุ้ยสวัสดีค่
สวัสดีครับสวั
สวัสดีครับ
ะ
สดี
สวัสดี
welcome drink
ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
โอ้มี welcome drink ด้วยนะ
ขอบคุณ
เป็นมะยง
นี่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 
โตเกียว
มะยงชิดโซดาครับ
โอ้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอชิม
และต้องขอสวัสดีก่อนเลยคุณบอลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นเจ้าของร้านนะคะพี่บอลคะต้องขอถามก่อนเลยว่าทำไมถึงชื่อว่าบ้านขนมปังขิงคะ
สวัสดีครับ จริงๆเนี่ยคอนเซปต์มาจากนิทาน Hansel and Gretel
อ๋อ
นะครับเป็นเด็กเหมือนที่ว่าเดินเข้าไปในป่านะครับ ก็คือ Gingerbread House นะครับ
ค่ะ
บ้านขนมปังขิงเป็นการแปลมาจากภาษาอังกฤษทีหนึ่ง Gingerbread House นะครับก็คือตัวคอนเซปต์ของตัวบ้านเนี่ยตัวนิทานจริงๆเนี่ยมันเป็นเด็กที่หลงทางเข้าไปในป่า
อืม
แล้วไปเจอบ้านขนมปังขิง
ค่ะ
ก็คือที่มีขนมเยอะๆนะครับนี้เราก็เลยมีการดัดแปลงคอนเซปต์นะครับ
อ่า
ก็คือแทนที่จะเป็นเด็กเนี่ยก็คือน้องหมาหลงเข้ามาในป่า แล้ว
อ๋อ
บ้านพักในแต่ละหลังเนี่ยในแต่ละโซนเนี่ยมันก็จะเป็นชื่อขนม
อืม อืมสระว่ายน้ำตรงนี้คือสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ
คือสามารถให้คนว่ายหรือว่าให้น้องหมาว่ายคะ
ครับผม จริงๆ อันนี้เป็นสระสำหรับน้องหมาโดยเฉพาะ มันจะเป็นระบบน้ำเกลือนะ
อ้าวเหรอ
อืม
ครับ แต่ว่าเจ้าของสามารถลงน้ำกับน้องได้เลย
โอ
น่าเล่
้
นะครับ
นมากเลยครับเดี๋ยวขอไปดูใกล้
เฮ้ยถ้างั้นลองเล่นดูเลยไหม
<laughs> ได้เลยครับลงได้เลย
ไปดูใกล้ๆได้ไหม
ลองเล่นดูได้ไหม
ได้เลยครับ
พี่บอลขาสระนี่คือก็คือสามารถลงได้ทั้งเจ้าของแล้วก็ทั้งน้องหมาเลย
ใช่ครับผมจะเป็นสระระบบน้ำเกลือครับเจ้าของสามารถลงน้ำกับน้องได้เลยจริงๆก็ทางรีสอร์ทจะมีเจ้าที่มีพี่เลี้ยง
อ๋อ ค่ะ
มีครูฝึกสอนน้องหมาพาน้องลงเล่นน้ำด้วย
อืม ค่ะ
นะครับ
แล้วเห็นว่าคือมีแบบว่าอาจารย์หมาด้วย
ใช่ครับผมเนี่ยครับตัวนี้เลย
อาจารย์มา
จะคอยพาน้องตัวอื่นลงเล่นน้ำนะครับ
อ่า เหรอ
แล้วก็จริงๆ ผมเป็นสัตวแพทย์
อ๋อค่ะ
นะครับ ก็จะช่วยดูแลความปลอดภัยของน้องด้วย
น้องแบงค์อยากมาพักที่นี่ด้วยนะคะเนี่ยวันนี้
ใช่ครับวันนี้แบงค์พาโตเกียวมิโซะมาครับ
นะครับผม ได้ครับ
อ่าพี่บอลมีห้องพักแบบไหนแนะนำบ้างไหมครับ
จริงๆ ถ้าช่วงนี้เลยเนี่ยก็จะเป็นแบบห้องครอบครัวคือห้องแบบ Family นะครับ มันจะเป็นแบบสองห้องนอนสองห้องน้ำในตัวนะครับก็คือปกติจัดไว้สำหรับสามถึงสี่ท่าน
อืม ครับ ครับ
อืม
อ่านะครับ ก็น่าจะเหมาะสำหรับช่วงนี้ด้วย
อืม
นะครับอ่าครับผม
อืม
แล้วก็เหมาะกับไซส์นี้ด้วย
ใช่จริงๆเขาก็ถ้าเกิดเป็นอย่างไซส์ใหญ่เนี่ยอย่างตัว Family เนี่ยน้องหมาพักฟรีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รวมว่ายน้ำฟรีอาบน้ำเป่าขนฟรีหนึ่งครั้ง
อ๋อ